ของโรงพยาบาล Masterpiece นะคะทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube เลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณหมอนาถยาด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในห้อง OR ของคุณหมอนาถยานะทุกคน ซึ่งเคสนี้ค่ะเราจะพามาดูกันกับหลังทำทันทีของคนที่มาเสริมจมูกนะคะ แบบ Open เรียกว่าเป็นเทคนิค S60 กับคุณหมอนาถยา จะบอกว่าคนไข้เคสนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นตรงรูปก่อนทำตรงนี้เนี่ย ก่อนหน้าที่เขาจะตัดสินใจมาเสริมค่ะ เขาเนี่ยเคยเสริมซิลิโคนมาแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกันด้วย แต่ว่าทั้ง 3 ครั้งเนี่ยก็แบบยังรู้สึกไม่ถูกใจจนสุดท้ายก็ตัดสินใจมาแก้ด้วยเทคนิค Open นะคะ กับ S60 กับคุณหมอนาถยานั่นเอง ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาฟังคุณหมอพูดดีกว่าค่ะว่าเคสนี้นะคะเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขออนุญาตค่ะ
เคสนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องก็คือปลายตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
มันจะยุบยุบลงไป ถ้าเราดูจาก
มีปลายยุบเนาะ
ค่ะ ก็คือเขาจะมีผังผืด รั้งเข้าไปนะคะ
ตรงนี้เนาะ
ก็คือใช่จะเป็นปลายตัดอยากให้ปลายมันพุ่งออกมานะคะ แล้วก็เดิมโครงสร้างเนี่ยเนื้อจะค่อนข้างตึงแล้วก็น้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ อันนี้คือโครงหน้าเดิมของคนไข้นะคะ
ค่ะ
ที่ทำให้ดูจมูกไม่เท่ากัน
อื ม
เพราะว่าหน้าไม่เท่ากันเนาะอันนี้คือความต่างของที่เกิดจากหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ก็มีแค่ส่วนปลายที่คนไข้บอกว่ายังแบบไม่ค่อยสวย อยากให้มันมีปลายที่พุ่งขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ หลักๆก็คืออยากเปลี่ยนปลายตัดนะคะ ให้พุ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เคสนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของแบบว่าเนื้อน้อยอยู่ด้วยนะคะ และนี่ก็คือหลังเสริมนะคะ กับคุณหมอนาถยา เราจะเห็นว่ารูปก่อนทำเนี่ยปลายจมูกคนไข้ที่เขากังวลมาก็คือเรื่องของปลายตัดเนาะ ตอนนี้ก็คือได้รับการแก้ไขแล้ว เพราะงั้นนะคะเราจะเห็นว่าปลายจมูกคนไข้เนี่ยถูกยืดนะคะ ให้พุ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถูกยกให้แบบว่าโครงสร้างเนี่ยได้มีความพุ่งมากขึ้น ซึ่งเป็นการแก้ไขที่โครงสร้างนั่นเองนะจ๊ะ คุณหมอคะแล้วที่ปลายเขาตัดลงมาอันนั้นมันเกิดจากอะไรเหรอคะ
ก็เกิดจากผังผืดมันรั้ง
อ๋อ ผังผืดมันรั้งนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้นี่เราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ จมูกของคนไข้เนี่ยก็คือจะเป็นทรง slope ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยก็คือมีความพุ่งขึ้นมานั่นเองนะจ๊ะ นี่ให้ดู ว่าเคสนี้นะคะ ละมุนขนาดไหนกับเคสลูกสาวของคุณหมอนาถยา จะเป็นขออนุญาตนะคะ ในมุมนี้ค่ะ เราก็จะเห็นว่าจมูกของคนไข้เนี่ยก็จะดูพุ่งมีมิติมากขึ้นเนาะ ขนาดเรามองในมุมแบบนอนหงายของคนไข้ รูปเดิมของคนไข้นะคะ คือจะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหม รูปเดิมคือเป็นแบบนี้
อันนี้ก็ได้
ขออนุญาตนะคะ เทียบกันระหว่างก่อนทำกับหลังทำ เราจะเห็นว่าของใหม่เนี่ยปลายจมูกจะถูกยกให้พุ่งขึ้นมากกว่าของเดิมเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าฐานเขามันแคบเข้ามานิดนึงด้วยไหมคะคุณหมอ
คืออันนี้เหมือนคือของเดิมค่ะ ของเดิมเขาเล็กอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ ของเดิมเขาก็คือเล็กอยู่แล้ว แต่เหมือนกับพอปลายมันพุ่งขึ้นมันก็เลยดูมีมิติขึ้นเนาะ
ใช่
นี่นะคะ เทียบกันระหว่างก่อนทำกับหลังทำแล้วก็มาดูมุมนี้กันเมื่อกี้นี้ก็เทียบให้ดูอันนี้ก็คือก่อนทำกับหลังทำเนาะ
มันจะ ถ้ารูปอันนี้จะเห็นชัดมากขึ้นก็คือปลายมันจะตัดงุ้มๆเนาะ
จากเดิมที่แบบปลายตัดงุ้มนะคะแล้วก็จมูกคือถูกรั้งให้มันเชิดขึ้นตอนนี้ก็คือได้รูปสวยมากขึ้นด้วยนะจ๊ะ
ใช่ อันนี้ก็เป็น มีหลังหูอยู่ที่ปลายด้วยนะคะ
ของเดิมคือมีกระดูกอ่อนหลังหูรองเอาไว้ด้วยแต่ว่าของใหม่ของเราเนี่ยก็ใช้เป็นกระดูกอ่อนผนังกั้นจมูกร่วมกันเนาะ
ใช่ ค่ะก็คือผนังกั้นในการยืดโครงสร้างตัวผนังกั้นเองเนาะคนนี้โครงสร้างค่อนข้างใหญ่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้กอเทคตรงนี้แล้วก็
ค่ะ
ใช้กระดูกหูตรงปลาย
เคสนี้นะคะทุกคนค่ะไร้ซิลิโคน 100% นะคะเป็นการแก้ไขโครงสร้างมีใช้กอเทคตรงบริเวณสันนะคะแล้วก็ใช้เป็นโครงสร้างของคนไข้ร่วมกันกับกระดูกอ่อนหลังหูตรงบริเวณปลายทำให้ยกปลายยืดขึ้นมาได้พุ่งแล้วก็สวยขนาดนี้นั่นเองนะจ๊ะอยากเป็นลูกสาวคุณหมอนาถยาค่ะทักมาคุยกันได้เลยนะคะทุกคนค่ะอีกหนึ่งมุมที่จะให้ดูก็คือตรงบริเวณรูจมูกนะคะทุกคนของเดิมเนี่ยของคนไข้เนี่ยจะมีเรื่องของแกนหน้าที่ไม่เท่ากันกับโครงสร้างของใบหน้าเนาะแต่ว่ารูจมูกของคนไข้ถ้าดูจากรูปเดิมเราจะเห็นว่าทรงมันต่างกันค่อนข้างชัดเจนเนาะแต่ว่าอันนี้นะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าทรงรูจมูกเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เป็นทรงรูจมูกของแบบการเสริมแบบโอเพนที่จะถูกยกให้พุ่งขึ้นนั่นเองสวัสดีคุณกิ่งแก้วด้วยนะคะ นี่เลยจะบอกว่ามองมุมไหนก็คือสวยครบ 360 องศาเลย แล้วก็เคสนี้นะคะทุกคนค่ะคนไข้เนี่ยมีความแบบว่าปลายตึงอยู่ด้วยเนาะเนื้อน้อยด้วย ดังนั้นนะคะใครที่บอกว่าอยากจะแก้ไขที่โครงสร้างแล้วก็กังวลในเรื่องของการทะลุเนาะสามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะเพราะว่าการแก้ไขแบบโอเพนเนี่ยก็จะตอบโจทย์คนไข้มากที่สุดนั่นเองเสริมจมูกมีราคาเท่าไหร่บ้างคะคุณดาราพรยังไงทักมาคุยกันหลังไมค์ได้เลยนะเพราะว่าเราก็มีเรทราคาด้วยนะคะถ้าเกิดว่าคุณหมอนาถยาเนี่ยก็เริ่มต้น 99,000 บาทนะคุณบุษกรบอกว่ามีทำกับคุณหมอ 19 ธันวาค่ะได้เลยยังไงมาเจอกันนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันวันที่ 19 ธันวาได้เลยเนาะใครที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะจ๊ะจะบอกว่าตอนนี้ราคาโปรก็คือใกล้จะหมดแล้วด้วยนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะเสริมจมูกแบบจบที่นี่นะคะก็ทักมาคุยกันได้เลยการันตีว่าทำที่นี่เนี่ยไม่ทะลุ 100% แน่นอนนะคะตื่นเต้นจังผมได้คิว 22 ธันวาคมกับคุณหมอคุณทักดนัยตื่นเต้นเหมือนกันยังไงมาเจอกันนะคะอ่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยเดี๋ยวยังไงให้คุณหมอเตรียมปิดเฝือกให้คนไข้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะสวัสดีคุณหมอนาถยาด้วยสวัสดีค่ะ
เรียบร้อย